ครับสิบวันผ่านไปครับ หลังจากที่บ่าวโชคมาไทย สิบวันที่แล้วนะครับตอนนี้สูงประมาณเมตรกว่าครับเมตรครึ่ง เมตรครึ่งนี่คือได้ตัดยอดออกน้ำพร้อมนะครับเด็ดยอดออก ครับพี่น้องเมล่อน สีดาเมล่อนฟาร์มนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มไว้ลูกแล้วครับ เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ ตอนนี้ไว้ลูกแล้ว นะครับนี่ครับพี่น้อง อ่านี่ครับ ตอนนี้เอาลูกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เจ้าของเพื่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ
ครับพี่ปุ้ยเห็นหยังเนาะครับเนี่ย
โอ้เมื่อนี้กำลังแต่งโรงเรือนกับปล่อยน้ำครับปล่อยน้ำเตรียมปลูกตอนเย็น
อืม
ครับเพราะว่าโรงนี้จะเป็นเมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่น
โอ้คักคัก
ครับผมจะเป็นสายพันธุ์ฮามิกัวแล้วก็ไข่มังกรแล้วก็
ครับ
ที เอ็ม แอล ศูนย์ห้าสอง จะเป็นเนื้อกรอบส้ม
อืมครับ
ครับผมวันนี้ก็เลย มาเตรียมโรงเรือนปล่อยน้ำปล่อยหยังถ่าครับ
ครับอ่านี่ครับทางเขาบุ้ยครับประดิษฐ์เอาเองครับ อันนี้ครับผมได้สิปลูกเมลอนนี่นะครับประมาณนี้ครับโรงเรือน ครับเป็นระบบน้ำหยดได้ครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ด นี่ครับเพิ่นปล่อยน้ำปล่อยน้ำใส่มาพี่ปุ้ย
ครับ
ครับนี่ครับเฮ็ดจังซี่ละ
เปิดน้ำให้แฉะ
ครับนี่คือโรงเรือนประดิษฐ์เองครับคือว่า อ่า
อัพไอเดียมาจากอิสราเอลครับ
แมนอิสราเอลเฮ็ดแบบนี้ล่ะเขาเฮ็ดง่ายๆ
ครับ
นี่ครับเอาท่อแป๊บ ท่อแป๊บนี่ครับขึงแล้วก็มีสลิงครับ สลิงยึดไว้อยู่ได้เนาะพี่ปุ้ยเนาะ
ครับ
กันลมได้เนาะ
ได้ครับ
บ่มีปัญหา มื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับเนี่ย
มื้อนี้พันยอดแล้วก็สะกิด สะกิดยอดแหนงค่ะ
คือบ่ให้มันเจริญเติบโตไปหลายเนาะ
อันนี้บ่ให้มันเจริญเติบโตเราต้องการให้หมากมันเจริญเติบโตให้หมากมันใหญ่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ
ครับ นี่ครับพี่น้องมันเป็นหมากเราได้ครับเนี่ยตอนนี้มาอัปเดตให้เบิ้งครับเนี่ย
จักหน่อยก็ได้กินหมากอ่อนเด้อค่ะ เด้อผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาซิมเด้อ
นี่ครับ เริ่มเอาลูกไว้แล้วครับ เอาไว้เพื่อเลือก ผมว่าผมลงคลิปทีเดียวบ่แม่นสิบมือบ่ ตอนนั้นนั่งเฮ็ดตอนนี้ได้ยืนเอาแล้วครับเนี่ย
ค่ะมันนี่พันยอดแล้วก็สะกิด แหนง ยอดแหนงค่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือเด็ดออกเลยมันบ่ครับแต่มันเลยเสือก
ค่ะ เพราะว่ามัน คือเสียกมันก็สูงแล้วนะคะถ้าบ่เด็ดออกแล้วก็คือนี่
ครับพอแล้ว
ครับ
เอาแค่เสือกเลย
เอาแค่เสียก
ให้สารอาหารมันไปที่ลูกอย่างเดียว
อืม
ไม่ให้มัน
ถ้าห้ามบ่ออกมันก็สิยาวไปมันก็สิไปเลี้ยง
ไม่ให้ไม่ให้มันไปเลี้ยงต้น
แมนแมนแมน
ยอดมันจังซี่นะคะ
อันนี้ครับของพี่ปุ้ยนี่คือเพิ่นเฮ็ดอยู่ประมาณน่าจะประมาณเมตร เมตรห้าสิบครับบ่เกินดอก
ครับ
ประมาณเมตรห้าสิบนี่แหละ นี่ครับเพิ่นเด็ดเลยนะครับ คือบ่ต้องการให้ยาวไปกว่านี้แล้ว
ตาม ถ้าตามหลักทฤษฎีมันเขาให้จงไว้ยี่สิบห้าใบครับ
ยี่สิบห้าใบ
ครับ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดก็คือ ถ้าเฮาไว้สูงไว้หลาย ความเสี่ยงต่อโรคมันก็สิดนไปครับ
แมนแมนแมนเพราะว่ามัน
อันนี้เฮากับบ่ต้องเฮ็ดพอให้ใบมันไว้เลี้ยงลูกได้แล้วเฮาก็สะกิดยอดเลยครับ มันสิ
อือฮึ
มันสิผ่านโรคได้ไว
อืมครับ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 เป็นเทคนิคครับคือไม่ต้องเอาไว้เยอะ
ครับ
ไม่ต้องให้ยืดยาวนะครับ
ครับ ถ้าเฮาเลี้ยงไปมันก็สิใช้เวลาดนไปเรื่อยๆ
นะครับเพิ่นสกิดออกครับเนี่ยสกิดออกเบิดครับเอาแค่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบครับประมาณนี้แหละจักขวากับพี่ปุ้ยยี่สิบห้า
ครับ ตามทฤษฎีมันจริงๆเขาให้ไว้ยี่สิบห้าใบครับ
ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใบเท่านั้นนะครับจะดีนะครับ
ครับ
แต่อันนี้บ่น่าจะฮอดเนาะ
ครับผม
ประมาณสิบกว่าใบครับประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละนี่ครับหนึ่งไร่พี่ปุ้ยฟังนี่ก็บ่ได้คุ้มนะครับก็ถ้าเบิ่งว่าพี่ปุ้ยเพิ่นสิคุ้มจังใดครับมาแรงแต่ว่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดอยู่ครับนะครับเฮ็ดประจำครับคุ้มบ่ทันแต่ว่าฟังนี่ก็จะปลอดภัยแน่เนาะ
ครับผม
ฟังนี่คือเฮ็ดมาตรฐานครับโรงเรือน
เม็ดพันธุ์แพงด้วย <laughs>
มาเด้อจ้าเฮ็ดเมลอนจ้า
ครับเฮ็ดเมลอนน้ำกันครับครับฝากติดตามครับสีดาเมลอนฟาร์มนะครับเป็นกำลังใจเพิ่นครับเพิ่นพอแต่เปิดเพจใหม่ครับมาเรียนรู้มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเมลอนครับ
ได้สนใจก็มาศึกษาได้เด้อจ้า
ครับมาเล่นอยู่ฟาร์มก็ได้ครับอยู่บ้านนาทับควาย
จ้า
ตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับมาเบิ่งได้ครับครับงามๆครับครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตครับอัปเดตเมลอนนะครับ
อีกสิบมื้อมาเบิ่งหมาก
ครับอีกสิบมื้อเพิ่นว่าหมากสีใหญ่กว่านี้ครับพี่ปุ้ยก็กำลังเฮ็ดโรงเรือนครับเนี่ยเฮ็ดโรงเรือนปล่อยน้ำใส่ดินครับ
ดอกไม้จ้าท่านคุณจ้า
นะครับ พันธุ์ญี่ปุ่นครับครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ลาตีครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ปุ้ยครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> พูดนะโอ้เฮ็ดดีหลายครับพี่น้องเลียนแบบอิสราเอลได้ครับนี่ได้แนวทางมาจากอิสราเอลครับโรงเรือนนะครับวิธีการทำโรงเรือนแบบง่ายๆนะครับ